เมื่อฉันหนีออกจากซาอุดีอาระเบียและมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ฉันถอดฮิญาบออกและรู้สึกถึงอิสรภาพเป็นครั้งแรก แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่แท้จริงค่ะ ทุกคนคะ เคยเสี่ยงชีวิตเพื่อความรักไหมคะ เรื่องราวที่ฉันจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องจริงที่น่าตกใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่หนีจากภัยคุกคามถึงชีวิตจากครอบครัวในซาอุดีอาระเบียมายังประเทศไทย เรื่องราวนี้มียอดวิวถึง 4 ล้านครั้งใน Reddit และทำให้ผู้ชายทั่วโลกต่างอิจฉาผู้ชายไทยกันอย่างล้นหลามอะไรในตัวผู้ชายไทยที่ทำให้ผู้หญิงซาอุดีอาระเบียยอมเสี่ยงชีวิตตามมากันนะ แล้วตอนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่อย่างไร สักครู่นะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวความรักข้ามชาติที่น่าประทับใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณจะได้รับเรื่องราวต่อไปก่อนใครค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟารีดา เพลง ฉันเกิดและโตที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะตอนนี้ฉันกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพมหานคร แต่เมื่อ2 ปีก่อน ฉันเคยใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่เหมือนคุกที่ไม่มีลูกกรงค่ะฉันจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าการใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงในซาอุดีอาระเบียเป็นอย่างไร เวลาออกไปข้างนอกต้องสวมชุดอาบอยอนและฮิญาบที่ปกปิดร่างกายทั้งหมดเสมอ และไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้หากไม่มีผู้ปกครองชายค่ะแม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้จะอนุญาตให้ขับรถได้แล้ว แต่ก็ยังมีข้อจำกัดมากมายและการเดินทางไปต่างประเทศ เป็นไปไม่ได้เลยหากไม่ได้รับอนุญาตจากพ่อหรือสามีค่ะ ฉันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกิงซอนและเป็นล่ามที่พูดภาษาอังกฤษและไทยได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ความสามารถทั้งหมดนั้นกลับไร้ความหมาย เพราะฉันต้องใช้ชีวิตอย่างจำกัดค่ะแม้จะอายุ 27 ปีแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่สามารถออกไปข้างนอกคนเดียวหลัง3 ทุ่มได้ และต้องรายงานตารางเวลาทั้งหมดให้พ่อทราบค่ะ ฉันรู้จักประเทศไทยครั้งแรกตอนเรียนมหาวิทยาลัยค่ะฉันตกใจมากเมื่อได้ดูละครเรื่อง บุพเพสันนิวาสที่เพื่อนร่วมห้องแอบเปิดให้ดูค่ะฉากที่นางเอกนั่งดื่มกาแฟคนเดียวในคาเฟ่พูดคุยกับผู้ชายอย่างอิสระ หรือแม้แต่จับมือกัน เป็นฉากที่เหมือนฝันสำหรับฉันเลยค่ะตั้งแต่นั้นมาฉันก็เริ่มแอบดูละครไทยและทีป๊อปค่ะฉันเรียนภาษาไทยด้วยตัวเองขณะฟังเพลงของศิลปินไทย ฉันแอบเรียนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลา 3 ปี โดยที่ครอบครัวไม่รู้ค่ะ ฟารีดา ดูแต่คอมพิวเตอร์อีกแล้วเหรอ ไปหัดทำอาหารซะ แม่ไม่รู้ว่าฉันเรียนภาษาไทยอยู่ค่ะถ้าท่านรู้ ท่านคงยึดคอมพิวเตอร์ไปแล้วค่ะแต่แล้ว การพบกันที่เหมือนพรหมลิขิตก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อ2 ปีก่อน ขณะที่ฉันทำงานเป็นล่ามในงานแสดงสินค้าการค้าระหว่างประเทศ ฉันได้พบกับอาทิตย์ พนักงานบริษัทการค้าจากประเทศไทยค่ะตั้งแต่แรกเห็นเขาก็ดูแตกต่างออกไปค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟารีดา เป็นล่ามค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่ออาทิตย์ มาจากประเทศไทยครับ คนต่างชาติคนอื่นๆ มองฉันเป็นแค่ผู้หญิงทำงานคนหนึ่ง แต่อาทิตย์ต่างออกไปค่ะเขามองตาฉันเวลาคุยและถามความเห็นของฉันด้วยค่ะ แม้กระทั่งรอให้ฉันพูดจบด้วยซ้ำ คุณฟาริดามีความเห็นว่าอย่างไรครับ เพราะคุณเป็นคนที่รู้สถานการณ์ในท้องถิ่นดีที่สุดเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญานี้ ตอนที่ได้ยินคำพูดนั้น ฉันประหลาดใจมากค่ะในซาอุดีอาระเบีย ผู้ชายแทบจะไม่ถามความเห็นของผู้หญิงเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจ คุณพูดภาษาไทยเก่งจังเลยครับ เรียนมาได้อย่างไรครับ จริงๆ แล้วฉันชอบละครไทยกับทีป๊อปมากค่ะ เลยแอบเรียน เมื่อฉันใช้คำว่า แอบ สีหน้าของอาทิตย์ก็ดูเศร้าลงเล็กน้อยค่ะแล้วเขาก็ถามอย่างระมัดระวังว่า แอบเหรอครับทำไมต้องแอบด้วยล่ะครับ ที่นี่ไม่ค่อยชอบให้ผู้หญิงสนใจวัฒนธรรมต่างชาติค่ะ อาทิตย์มองฉันนิ่งๆ อยู่ครู่หนึ่งค่ะในแววตานั้น ฉันไม่ได้รู้สึกถึงความสงสาร แต่รู้สึกถึงความตั้งใจที่จะเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ ถ้างั้นคุณก็สุดยอดมากเลยสิครับ ที่ไม่ยอมแพ้และเรียนรู้แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก มันเป็นคำพูดที่น่าประทับใจที่สุด เท่าที่ฉันเคยได้ยินมาในชีวิตที่ซาอุดีอาระเบียเลยค่ะคนอื่นมักจะพูดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่เจียมตัว แต่อาทิตย์กลับยอมรับในความพยายามของฉันค่ะ ตลอด 3 วันของงานแสดงสินค้า เราต้องเจอกันตลอดเพราะเรื่องงานค่ะแต่ที่น่าแปลกคือ อาทิตย์ปฏิบัติต่อฉันด้วยความสุภาพและให้เกียรติตลอดเสมอค่ะถ้าถามว่าผู้ซื้อชาวต่างชาติคนอื่นเป็นอย่างไรนะเหรอคะ เฮ้ช่วยไปเอากาแฟมาให้หน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิ ดูเครียดเกินไปแล้ว พวกเขาปฏิบัติต่อฉันเหมือนเป็นพนักงานเสิร์ฟแบบนี้ค่ะแม้กระทั่งผู้ซื้อชาวยุโรปบางคนพยายามจะจับมือฉันด้วยซ้ำแต่อาทิตย์ต่างออกไปค่ะ คุณฟาริดาครับ ถ้าคุณกระหายน้ำ ผมไปเอาเครื่องดื่มมาให้ไหมครับ วันนี้คุณคงเหนื่อยมากที่ต้องเป็นล่ามทั้งวัน พรุ่งนี้เริ่มงานกี่โมงดีครับ คุณฟาริดามีอาหารซาอุดีอาระเบียแบบดั้งเดิมแนะนำไหมครับ ผมอยากเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นครับ เขาปฏิบัติต่อฉันเหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นคนที่มีคุณค่าควรแก่การให้เกียรติค่ะ คุณอาทิตย์คะ ผู้ชายไทยทุกคนปฏิบัติต่อผู้หญิงแบบนี้เหรอคะ ในวันสุดท้าย ฉันอดสงสัยไม่ได้จึงถามออกไปค่ะ แน่นอนครับ เพราะผู้หญิงก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่ครับ และคุณฟาริดาก็เป็นคนที่ฉลาดและมีความสามารถมากด้วย ในวินาทีนั้น หัวใจของฉันแทบจะระเบิดออกมาเลยค่ะตลอด 27 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้จากผู้ชายคนไหนมาก่อนเลยค่ะ คุณฟาริดาครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผู้หญิงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระจริง ๆ นะครับ เราเคยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิง และก็มีผู้หญิงที่เป็นซีอีโอของบริษัทใหญ่ๆเยอะแยะเลยครับ ถ้ามีโอกาสลองมาเที่ยวดูนะครับ แม้จะเป็นคำพูดที่อาทิตย์พูดออกมาลอยๆ แต่มันกลับเหมือนเป็นข้อความแห่งความหวังสำหรับฉันค่ะมีที่แบบนั้นจริง ๆ เหรอคะ ที่ที่ผู้หญิงสามารถเดินคนเดียวตอนกลางคืนได้ ใส่เสื้อผ้าที่อยากใส่ได้ และทำงานได้อย่างอิสระ อาทิตย์เห็นแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความปรารถนาของฉัน เขาก็พยักหน้าอย่างหนักแน่นค่ะ แน่นอนครับ ประเทศไทยเป็นที่แบบนั้นครับ และที่สำคัญที่สุดคือมีผู้คนมากมายที่เคารพความคิดเห็นของผู้หญิง และสนับสนุนความฝันของพวกเธอครับ ในวินาทีนั้นเอง ความตั้งใจบางอย่างก็ก่อตัวขึ้นในใจของฉันค่ะแม้จะยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่ฉันก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ในคืนวันสุดท้ายของการเดินทางเพื่อธุรกิจ ฉันรวบรวมความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตค่ะฉันส่งข้อความส่วนตัวไปหาอาทิตย์ คุณอาทิตย์คะ ถ้าคุณมีเวลา เราไปเจอกันที่คาเฟ่ในล็อบบี้โรงแรมได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยค่ะ เมื่อเราเจอกันที่ล็อบบี้โรงแรม เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันได้เปิดใจกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ คุณอาทิตย์คะ จริงๆ แล้วฉันอยากไปประเทศไทยค่ะ อยากไปมากๆ คุณฟาริดาครับ แต่ในซาอุดีอาระเบีย ผู้หญิงเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องได้รับอนุญาตจากครอบครัวและทุกอย่างก็ถูกควบคุมไปหมด ฉันอายุ 27 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรที่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้เลยค่ะ เสียงของฉันเริ่มสั่นเครือค่ะ ทุกๆวันของฉันมันซ้ำซากจำเจค่ะ บ้าน ที่ทำงาน บ้าน และทั้งหมดนั้นก็อยู่ภายใต้การสอดส่องของใครบางคนเสมอฉันแค่อยากมีชีวิตอยู่อย่างอิสระค่ะ อาทิตย์นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งค่ะแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า คุณฟาริดาครับ งั้นเรื่องเรียนต่อเป็นอย่างไรครับ ถ้าคุณไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในประเทศไทย ฉันก็เคยคิดเรื่องนั้นค่ะ แต่ครอบครัวคงไม่อนุญาตแน่ๆ โดยเฉพาะพ่อ ท่านต้องคัดค้านแน่นอนค่ะ และไม่มีพวกทุนรัฐบาลอะไรแบบนั้นเหรอครับ ถ้าเป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุน ครอบครัวก็น่าจะคัดค้านได้ยากนะครับ คำพูดของอาทิตย์ทำให้ตาของฉันเบิกโพลงค่ะ มีของแบบนั้นจริงๆเหรอคะ ถ้ามี ฉันจะไปได้จริงๆเหรอคะ แน่นอนครับ และคุณฟาริดาครับ ถ้าหากมีโอกาสจริงๆ และต้องการความช่วยเหลือที่ประเทศไทย ติดต่อผมได้ทุกเมื่อเลยนะครับ เขายื่นนามบัตรให้ฉันค่ะมันเหมือนกับตั๋วแห่งความหวังสำหรับฉันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ในวินาทีนั้น ฉันก็รู้ได้เลยค่ะว่าอาทิตย์ไม่ได้เป็นแค่คนใจดี แต่เป็นคนที่เข้าใจและสนับสนุนฉันอย่างแท้จริงค่ะ วันต่อมา อาทิตย์ก็เดินทางกลับประเทศไทย และฉันก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติค่ะแต่ในใจของฉันมีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้วค่ะฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบยอมจำนนได้อีกต่อไป1 เดือนต่อมา เรื่องราวประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นค่ะรัฐบาลซาอุดีอาระเบียได้ประกาศโครงการทุนการศึกษาใหม่เพื่อส่งเสริมการศึกษาในต่างประเทศของผู้หญิงค่ะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายวิชั่น 2030 ซึ่งเป็นแผนการที่จะส่งบุคลากรหญิงที่มีความสามารถไปศึกษาต่อในต่างประเทศค่ะ ฉันไม่สามารถปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้แค่ฉันเตรียมตัวทั้งวันทั้งคืนฉันทำคะแนนโทฟให้สูงขึ้น สอบวัดระดับความสามารถทางภาษาไทยจนได้ระดับสูงสุด และเขียนใบสมัครซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะแต่สิ่งที่ยากจริงๆ คือการโน้มน้าวครอบครัวค่ะ ฟาริดาเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงคนเดียวจะไปทำอะไรที่ไกลขนาดนั้น การคัดค้านของพ่อเป็นสิ่งที่ฉันคาดไว้อยู่แล้วค่ะ พ่อคะ นี่เป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะ รัฐบาลบอกเองเลยว่านี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคตของซาอุดีอาระเบียค่ะ ไม่ได้เด็ดขาด ประเทศไทยมันไกลเกินไป แถมยังไม่ใช่ประเทศอิสลามอีกด้วยลูกจะไปอยู่คนเดียวในที่แบบนั้นได้อย่างไร พ่อคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสรีภาพทางศาสนานะคะ และก็มีชาวมุสลิมอาศัยอยู่เยอะแยะ มีทั้งร้านอาหารฮาลาลและมัสยิดด้วยค่ะ ตลอดหลายสัปดาห์ของการประชุมครอบครัว ฉันไม่เคยยอมแพ้เลยค่ะ และในที่สุดก็ได้ แต่มีเงื่อนไขนะ1 ปีหลังจากนี้ต้องกลับมาเด็ดขาด และต้องวิดีโอคอลรายงานทุกสัปดาห์ด้วย แม้จะเป็นการอนุญาตแบบมีเงื่อนไข แต่ในที่สุดฉันก็ได้รับโอกาสค่ะตอนที่ฉันได้รับใบตอบรับเข้าเรียน ฉันร้องไห้เงียบๆอยู่ในห้องคนเดียวค่ะทั้งความดีใจและความกลัวถาโถมเข้ามาพร้อมกันค่ะและตอนนั้นเองที่ฉันส่งข้อความไปหาอาทิตย์ คุณอาทิตย์คะจำได้ไหมคะ ผู้หญิงซาอุดีอาระเบียที่บอกว่าอยากไปประเทศไทยเมื่อ6 เดือนก่อน ในที่สุดฉันก็ได้ไปประเทศไทยแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ก็มีข้อความตอบกลับมาค่ะ จริงเหรอครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณสุดยอดมากจริง ๆ เลย ผมไปรับที่สนามบินได้ไหมครับ ในวินาทีที่เห็นข้อความนั้น ฉันก็น้ำตาไหลอีกครั้งค่ะครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความดีใจค่ะ ในวันเดินทาง ครอบครัวมาส่งฉันที่สนามบินค่ะแม่ร้องไห้ไม่หยุด ส่วนพ่อก็ทำหน้าเป็นห่วงค่ะ ฟารีดา อีก1 ปีต้องกลับมานะลูก ค่ะพ่อ แต่ในวินาทีนั้น ฉันรู้ดีค่ะว่าอีก1 ปีข้างหน้า ฉันอาจจะกลายเป็นคนละคนไปแล้ว ตลอด 14 ชั่วโมงบนเครื่องบิน ฉันคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าฉันจะปรับตัวเข้ากับชีวิตในประเทศไทยได้ดีไหม มันจะเป็นประเทศที่อิสระอย่างที่อาทิตย์บอกจริง ๆ หรือเปล่า ตอนที่ถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ฉันจะอธิบายความรู้สึกนั้นอย่างไรดีคะ พอลงจากเครื่องบิน ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองออกมา เป็นครั้งแรกที่ฉันสามารถถอดฮิญาบออกได้ค่ะในห้องน้ำ ตอนที่ฉันมองกระจกแล้วถอดฮิญาบออก ฉันรู้สึกเหมือนกลายเป็นคนละคนเลยค่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนได้เห็นใบหน้าของตัวเองที่ถูกซ่อนไว้มาตลอด 27 ปีเป็นครั้งแรกค่ะ และตอนที่ฉันเห็นอาทิตย์ยืนรออยู่ที่ทางออก หัวใจของฉันก็เต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาเลยค่ะ คุณฟาริดาครับ มาจริง ๆ ด้วยสินะครับ คุณอาทิตย์คะ ฉันมาจริง ๆ แล้วค่ะ ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกได้เลยว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ คุณฟาริดาครับ ก่อนอื่นไปที่พักกันก่อนดีไหมครับ ผมหาห้องพักแบบสตูดิโอใกล้ๆมหาวิทยาลัยไว้ให้ล่วงหน้าแล้วครับ จริงเหรอคะทำไม เพื่อฉันเหรอคะ แน่นอนสิครับ ผมอยากช่วยให้คุณฟาริดาปรับตัวเข้ากับชีวิตในประเทศไทยได้ดีครับ ตอนนั้นเองที่ฉันได้รู้เป็นครั้งแรกว่าผู้ชายไทยใส่ใจคนอื่นมากแค่ไหนค่ะอาทิตย์เตรียมตัวรับมือกับการมาของฉันด้วยการหาบ้านไว้ให้ล่วงหน้าเลยค่ะระหว่างทางไปที่พัก อาทิตย์ก็พูดขึ้นมาว่า คุณฟาริดาครับ มีอาหารไทยอะไรที่คุณทานไม่ได้ไหมครับ ถ้ามีอาหารที่ห้ามตามหลักศาสนา ช่วยบอกผมล่วงหน้าด้วยนะครับ ฉันประหลาดใจมากค่ะเขาใส่ใจไปถึงเรื่องข้อกำหนดด้านอาหารของศาสนาอิสลามด้วย คุณรู้จักอาหารฮาลาลด้วยเหรอคะ ครับ ผมลองศึกษามาล่วงหน้าแล้วครับในกรุงเทพมีร้านอาหารฮาลาลเยอะเลยครับ พรุ่งนี้ไปลองกันไหมครับ ในวินาทีนั้น ฉันก็มั่นใจเลยค่ะว่าอาทิตย์เป็นคนที่พิเศษจริง ๆ ค่ะ แต่ชีวิตในประเทศไทยก็ไม่ได้ราบรื่นตั้งแต่แรกค่ะเรื่องที่น่าตกใจเรื่องแรกเกิดขึ้นในวันแรกที่มหาวิทยาลัยค่ะ อ๋อ เธอเป็นคนต่างชาติเหรอ มาจากประเทศไหนอะ มาจากซาอุดีอาระเบียค่ะ อ๋อ ที่มีน้ำมันเยอะๆใช่ไหม งั้นบ้านเธอก็คงรวยมากสินะซาอุดีอาระเบียไม่ใช่ที่ที่เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายบ่อยๆเหรอทำไมไม่ใส่ฮิญาบล่ะปกติต้องใส่ไม่ใช่เหรอฉันเจ็บปวดกับอคติและความไม่รู้ของผู้คนค่ะทุกครั้งที่เป็นแบบนั้นอาทิตย์ก็จะอยู่ข้างฉันเสมอค่ะฟารีดาอย่าไปใส่ใจคำพูดของคนพวกนั้นเลยครับพวกเขาแค่ไม่รู้แต่บางครั้งมันก็หนักหนาเกินไปแค่ที่ซาอุดีอาระเบียถึงจะถูกกดขี่แต่อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าตัวเองเป็นใครแต่ที่นี่บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครเลยค่ะงั้นก็ค่อยๆค้นหาไปก็ได้นี่ครับสิ่งสำคัญคือตอนนี้ฟาริดาสามารถค้นหาตัวเองได้อย่างอิสระแล้วและผมก็จะอยู่ข้างฟาริดาเสมอครับการสนับสนุนและกำลังใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของอาทิตย์เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันจริงๆค่ะ1 เดือนต่อมาเรื่องที่น่าสิ้นหวังก็เกิดขึ้นค่ะฉันเจอประสบการณ์ที่ไม่น่าพอใจขณะที่กำลังหางานพาร์ทไทม์ค่ะอ๋อเราไม่รับคนต่างชาติค่ะโดยเฉพาะคนจากตะวันออกกลางกลัวว่าลูกค้าจะไม่สะดวกใจนะคะถึงจะพูดภาษาไทยเก่งแต่ก็ยังเป็นคนต่างชาติอยู่ดีพอถูกปฏิเสธติดต่อกันหลายที่ฉันก็แทบจะล้มทั้งยืนเลยค่ะฉันกลับมาบ้านร้องไห้อยู่คนเดียวแล้วอาทิตย์ก็มาหาค่ะฟารีดาเป็นอะไรไปครับร้องไห้เหรอครับคุณอาทิตย์คะฉันคงเป็นคนที่ไม่เป็นที่ต้อนรับแม้กระทั่งที่นี่สินะคะพอฉันเล่าเรื่องที่เจอมาให้ฟังอาทิตย์ก็โกรธมากค่ะนั่นมันคือการเลือกปฏิบัติครับยอมรับไม่ได้เด็ดขาดและในวันต่อมาที่ที่อาทิตย์พาฉันไปก็คือบริษัทที่เขาทำงานอยู่ค่ะท่านประธานครับนี่คือล่ามที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับเธอเก่งมากๆเลยครับโอ้พูดภาษาไทยเก่งจังเลยนะครับบริษัทเรากำลังมีแผนจะขยายตลาดไปตะวันออกกลางน่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณได้เยอะเลยครับอาทิตย์ถึงกับหางานให้ฉันด้วยตัวเองเลยค่ะคุณอาทิตย์คะทำไมถึงทำเพื่อฉันขนาดนี้คะฟาริดาเป็นคนที่มีความสามารถครับการที่คนแบบนั้นถูกเลือกปฏิบัติมันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเลยตอนนั้นเองที่ฉันตระหนักได้ค่ะว่าอาทิตย์ไม่ได้เป็นแค่คนใจดีแต่เป็นคนที่มีความยุติธรรมด้วยค่ะความรับผิดชอบและความยุติธรรมแบบนี้ของผู้ชายไทยมันช่างมีเสน่ห์จริงๆค่ะขณะที่ทำงานในบริษัทฉันก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของสังคมไทยค่ะโดยเฉพาะความรับผิดชอบต่อครอบครัวของผู้ชายไทยที่ทำให้ฉันประทับใจอย่างสุดซึ่งพี่เก่งที่เป็นเพื่อนร่วมงานของอาทิตย์ตื่นนอนตอน6 โมงเช้าทุกวันเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้ภรรยาและหลังเลิกงานก็กลับมาเล่นกับลูกๆค่ะพี่เก่งคะคุณทำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะแน่นอนสิครับภรรยาผมก็ทำงานเหมือนกันจะให้เธอทำงานบ้านคนเดียวได้ยังไงล่ะครับภาพแบบนี้เป็นสิ่งที่จินตนาการไม่ได้เลยในซาอุดีอาระเบียค่ะที่ซาอุดีอาระเบียการที่ผู้ชายทำงานบ้านถือเป็นเรื่องน่าอายค่ะส่วนคุณวิรัตก็มีธรรมเนียมที่จะพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลทุกวันเสาร์และในวันอาทิตย์ครอบครัวก็จะมารวมตัวกันทานข้าวค่ะเพราะคุณแม่อยู่คนเดียวนะครับในฐานะลูกนี่เป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วครับเมื่อได้เห็นความกตัญญูและความรับผิดชอบต่อครอบครัวของผู้ชายไทยฉันก็ยิ่งรู้สึกหลงใหลในวัฒนธรรมไทยมากขึ้นไปอีกค่ะและเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของผู้ชายไทยที่ฉันเห็นผ่านตัวอาทิตย์ก็คือการให้เกียรติผู้หญิงค่ะทุกครั้งที่ฉันลำบากใจ อาทิตย์จะถามความเห็นของฉันก่อนเสมอค่ะ ฟารีดาทำอย่างไรดีครับ ถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ บอกได้เลยนะครับ เขาไม่เคยบังคับความคิดเห็นของตัวเองเลยค่ะเขาพยายามจะเข้าใจก่อนเสมอว่าฉันต้องการอะไร3 เดือนหลังจากมาถึงประเทศไทย วิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดก็มาถึงค่ะพ่อโทรศัพท์ฉุกเฉินมาหาฉัน ฟารีดา กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกชายตระกูลอันฟาฮัดอยากจะแต่งงานกับลูก พ่อคะ หนูยังเรียนอยู่เลยค่ะ เรื่องเรียนพอแล้ว ถึงเวลาต้องแต่งงานแล้ว ตระกูลอันฟาฮัดเป็นตระกูลใหญ่ที่เราสนิทสนมกันมานานแล้วนะ ช้ากว่านี้ไม่ได้แล้ว พ่อคะ หนูยังไม่อยากแต่งงานค่ะ สิ่งที่ลูกต้องการมันไม่สำคัญหรอก นี่เป็นเรื่องที่ครอบครัวตัดสินใจแล้ว หลังจากวางสายโทรศัพท์นั้น ฉันก็รู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุดค่ะในที่สุดฉันก็ต้องกลับไปซาอุดีอาระเบียจริงๆเหรอ ต้องทิ้งอิสรภาพที่เพิ่งจะเริ่มค้นพบไปจริงๆเหรอ ตอนที่ฉันเล่าเรื่องนี้ให้อาทิตย์ฟัง ปฏิกิริยาของเขาน่าทึ่งมากค่ะ ฟารีดา การแต่งงานเป็นเรื่องที่เจ้าตัวต้องตัดสินใจเองนะครับ คนอื่นจะมาบังคับไม่ได้ แต่ที่ซาอุดีอาระเบียไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ครอบครัวเป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง ฟารีดา งั้นอยากทำอย่างไรครับ อยากกลับไปจริงๆเหรอครับ ไม่ค่ะ ฉันอยากอยู่ที่นี่ค่ะแต่ฉันขัดขืนครอบครัวไม่ได้ ตอนนั้นเองที่อาทิตย์พูดขึ้นมาว่า ฟารีดา ผมจะช่วยเองครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ผมจะลองหาทางดู คุณอาทิตย์คะ แต่นี่มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากนะคะ ซับซ้อนก็ไม่เป็นไรครับความสุขของฟาริดาสำคัญที่สุด พอได้ยินคำพูดนั้น ฉันก็รู้สึกร้อนเผาขึ้นมาในอกค่ะผู้ชายคนนี้ยอมทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อาทิตย์ช่วยฉันจริงๆแค่อย่างแรกเลย เขาไปปรึกษาทนายความในประเทศไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ของฉัน และยังไปหาข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายคุ้มครองผู้ลี้ภัยของรัฐบาลไทยด้วยค่ะ ฟาริดาครับ อย่างแรกเลย ผมหาวิธีต่อวีซ่านักเรียนได้แล้วครับ ถ้าเรียนต่อปริญญาโทก็จะอยู่ต่อได้อีก2 ปีครับ จริงเหรอคะ ครับ และถ้าเกิดสถานการณ์อันตรายจริง ๆ ก็ยังมีวิธีที่รัฐบาลไทยจะให้ความคุ้มครองได้ครับ เมื่อได้เห็นความช่วยเหลืออย่างกระตือรือร้นของอาทิตย์ ฉันก็ได้ค้นพบเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของผู้ชายไทยค่ะนั่นคือความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรงไม่หลีกเลี่ยงและความทุ่มเทที่จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่รักค่ะ1 สัปดาห์ต่อมา วิกฤตที่ใหญ่กว่าก็มาถึงค่ะพ่อติดต่อมาว่าจะมาประเทศไทยด้วยตัวเอง ฟารีดา พ่อจะถึงประเทศไทยพรุ่งนี้นะพ่อจะมารับลูกกลับ พอได้รับโทรศัพท์จากพ่อ ฉันก็ตกอยู่ในอาการตื่นตระหนกอย่างหนักเลยค่ะ คุณอาทิตย์คะทำอย่างไรดีคะ ถ้าพ่อมา ฉันต้องกลับไปแน่ๆเลยค่ะ ฟารีดา ใจเย็นๆก่อนนะครับ เราแก้ปัญหากันได้ แต่พ่อไม่มีทางฟังความเห็นของหนูแน่ๆค่ะ ตอนนั้นเองที่อาทิตย์ได้ยื่นข้อเสนอที่น่าทึ่งออกมา ฟารีดา ผมจะไปพบคุณพ่อเองครับ อะไรนะคะ ผมจะไปพูดกับคุณพ่อโดยตรงเองครับว่าฟาริดาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยได้ดีแค่ไหน และเป็นคนที่ล้ำค่ามากเพียงใด คุณอาทิตย์คะ นั่นมันอันตรายเกินไปนะคะ พ่อต้องโกรธแน่ๆเลย ไม่เป็นไรครับ ผมรักฟาริดาจริงๆ และอยากจะไปแนะนำตัวกับคุณพ่อของฟาริดาเป็นทางการด้วยครับ ในวินาทีนั้น ฉันก็ตระหนักได้ค่ะว่าอาทิตย์รักฉันจริงๆ และความรักนั้นมันก็จริงใจมากเพียงใดค่ะ วันต่อมา ฉันไปรับพ่อที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะพ่อที่ไม่ได้เจอกันมา1 ปียังคงมีสีหน้าที่เข้มงวดเหมือนเดิมค่ะฟารีดาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะพ่อคะไม่ใส่ฮิญาบแบบนี้มันอะไรกันคำแรกของพ่อคือการตำหนิฉันค่ะแต่ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วพ่อคะตอนนี้หนูมีความสุขมากค่ะความสุขเหรอทิ้งครอบครัวมาอยู่คนเดียวแบบนี้มันมีความสุขตรงไหนหนูไม่ได้ทิ้งครอบครัวนะคะหนูแค่มาตามหาความฝันของตัวเองค่ะตอนนั้นเองที่อาทิตย์ปรากฏตัวขึ้นค่ะสวัสดีครับผมชื่ออาทิตย์ครับเป็นเพื่อนของฟาริดาครับพ่อเห็นอาทิตย์ก็พูดอย่างเย็นชาว่าแกสินะที่มาหลอกล่อลูกสาวฉันไม่ใช่ค่ะพ่ออาทิตย์เป็นคนที่คอยช่วยเหลือหนูค่ะฟาริดาคุณพ่อครับผมเคารพและรักฟาริดาจริงๆครับและอยากจะให้คุณพ่อได้เห็นว่าฟาริดาเติบโตขึ้นอย่างยอดเยี่ยมแค่ไหนที่ประเทศไทยครับเมื่อเห็นท่าทีที่อาจหาญของอาทิตย์ฉันก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากค่ะหลายวันต่อมามันเหมือนตกนรกทั้งไปเลยค่ะพ่อไม่สนใจอาทิตย์เลยและเอาแต่เร่งให้ฉันกลับบ้านทุกวันฟาริดาเก็บของซะพรุ่งนี้กลับเดี๋ยวนี้เลยพ่อคะหนูยังไม่ต้องเถียงแกทำให้ครอบครัวเสียชื่อเสียงไม่ว่าอาทิตย์จะพยายามแค่ไหนพ่อก็ไม่ยอมเจอหน้าเลยค่ะฟารีดาคุณพ่อครับขอโอกาสให้ผมได้คุยสักครั้งเถอะครับฉันไม่มีอะไรจะคุยกับแกคนที่ทำลายลูกสาวฉันจะมีอะไรให้คุยกันอีก1 สัปดาห์ผ่านไปสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะกลับแย่ลงด้วยซ้ำพ่อเอากลับหนังสือเดินทางของฉันไปและจองตั๋วเครื่องบินให้ฉันโดยพลการค่ะพ่อคะได้โปรดฟังหนูสักครั้งเถอะค่ะไม่อยากฟังพรุ่งนี้กลับด้วยเครื่องบินคืนนั้นฉันสิ้นหวังจริงๆแค่คิดว่าทุกอย่างคงจบสิ้นแล้วแต่อาทิตย์ไม่ยอมแพ้แค่เช้าวันต่อมาอาทิตย์ก็หายตัวไปแค่ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าไปไหนแม้แต่พ่อก็สงสัยค่ะฟารีดาผู้ชายคนนั้นไปไหนแล้วหนูก็ไม่รู้ค่ะพ่อจู่ๆก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะฉันตามหาอาทิตย์ทั้งวันแต่ก็ไม่มีข่าวคราวเลยค่ะแต่พอตกเย็นอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้นค่ะในมือของเขาถือซองเอกสารขนาดใหญ่อาทิตย์คะหายไปไหนมาคะเป็นห่วงแทบแย่เลยฟาริดาครับผมมีของจะให้คุณพ่อดูครับสิ่งที่อาทิตย์หยิบออกมาจากซองเอกสารคือคัมภีร์กุรอานที่แปลเป็นภาษาไทยค่ะแต่ไม่ใช่แค่ฉบับแปลธรรมดาแต่เป็นฉบับที่อาทิตย์คัดลอกด้วยลายมือของเขาเองค่ะนี่อะไรคุณพ่อครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ผมได้คัดลอกคัมภีร์กุรอานครับผมอยากจะเข้าใจศาสนาและวัฒนธรรมของฟาริดาครับพ่อเห็นฉบับคัดลอกนั้นก็ตกใจมากค่ะนี่แกเขียนเองทั้งหมดเลยเหรอครับผมเขียนด้วยความตั้งใจทุกตัวอักษรครับและผมก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามให้มากขึ้นด้วยครับขณะที่พอมองลายมือที่เปี่ยมไปด้วยความตั้งใจของอาทิตย์สีหน้าของท่านก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อยค่ะไอ้หนุ่มแกจริงใจจริงๆสินะ ครับคุณพ่อเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกับฟารีดาไม่ว่าจะเรื่องอะไรผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้ครับตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เริ่มพูดคุยกับอาทิตย์ทีละน้อยค่ะก็ได้งั้นตอบคำถามของฉันมาครับเชิญเลยครับแกจะไม่ลบหลู่ศาสนาของเราใช่ไหม ไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเด็ดขาดครับ ตรงกันข้าม ผมอยากจะเรียนรู้ศาสนาอิสลามด้วยซ้ำ ถ้าฟาริดาคิดถึงซาอุดีอาระเบีย แกจะไปกับเธอทุกเมื่อใช่ไหม แน่นอนครับ ถ้าฟาริดามีลูก แกจะสอนวัฒนธรรมอาหรับให้ลูกด้วยใช่ไหม แน่นอนครับ วัฒนธรรมของฟาริดาก็คือวัฒนธรรมของผมเช่นกันครับ คำถามของพ่อยังคงดำเนินต่อไปค่ะท่านถามไม่หยุดเป็นเวลา3 ชั่วโมง อาทิตย์ก็ตอบทุกคำถามด้วยความจริงใจค่ะแต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะ พ่อยังไม่มั่นใจ ยังเชื่อไม่ได้หรอก พวกผู้ชายต่างชาติอย่างพวกแกก็ดีแต่พูด ตอนนั้นเองที่อาทิตย์ทำเรื่องที่น่าทึ่งค่ะ คุณพ่อครับ งั้นคุณพ่อทดสอบผมสิครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบแบบไหน ผมก็พร้อมจะรับครับ ทดสอบเหรอ ครับ ถ้าคุณพ่ออยากจะตรวจสอบว่าผมรักฟาริดาจริงหรือไม่ สามารถรับผิดชอบได้จริงหรือไม่ ผมก็พร้อมจะรับการทดสอบทุกอย่างครับ พ่อคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ก็ได้ งั้นแกมาอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียกับครอบครัวเราเป็นเวลา3 เดือน และถ้าแกสามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมของเราได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อนั้นฉันจะอนุญาตให้แต่งงานกับฟาริดา ฉันตกใจมากค่ะ ให้อาทิตย์ไปอยู่ที่ซาอุดีอาระเบีย3 เดือนเนี่ยนะ นั่นมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะ คุณอาทิตย์คะ นั่นมัน แต่อาทิตย์ไม่ลังเลเลยค่ะ ตกลงครับ ผมพร้อมจะไปทุกเมื่อครับ จริงเหรอคะ เพื่อที่จะได้แต่งงานกับฟาริดา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรผมก็พร้อมจะทำครับ2 เดือนต่อมา อาทิตย์ก็ไปซาอุดีอาระเบีย จริงๆแค่ฉันอยู่ที่ประเทศไทยได้ แต่เป็นห่วงแค่ชีวิตที่ซาอุดีอาระเบียของอาทิตย์ลำบากมากจริงๆค่ะอากาศร้อนกว่า 40 องศา วัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และการสนทนาที่ใช้แต่ภาษาอาหรับ ฟาริดา มันลำบากจริงๆนะ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ ทุกคืนที่เราวิดีโอคอลกัน อาทิตย์ดูเหนื่อยล้าแต่เขาไม่เคยบ่นเลยค่ะและเรื่องที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นค่ะอาทิตย์ปรับตัวเข้ากับชีวิตที่ซาอุดีอาระเบียได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะเขาเริ่มเรียนภาษาอาหรับทีละน้อย เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น และแม้กระทั่งพูดคุยเรื่องธุรกิจกับพ่อด้วยค่ะ ฟาริดา พ่อบอกว่าอาทิตย์เป็นคนหนุ่มที่พิเศษจริงๆนะเขาเข้าใจวัฒนธรรมของเราและตั้งใจเรียนรู้มาก ตอนที่ได้ยินคำพูดของลุง ฉันก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากค่ะ3 เดือนต่อมา ตอนที่อาทิตย์กลับมาประเทศไทย พ่อก็มาด้วยค่ะ ฟาริดา ผู้ชายคนนั้นเป็นของจริงนะพ่อเฝ้าดูมา3 เดือนแล้วเขารักลูกจริงๆ และก็เข้าใจวัฒนธรรมของเรา มีความรับผิดชอบด้วยพ่อยอมรับแล้ว ในที่สุดพ่อก็เปิดใจยอมรับจริงๆค่ะ อาทิตย์ ตอนนี้พ่อขอยอมรับแกเป็นลูกชายของพ่อแล้วนะฝากดูแลฟาริดาด้วย คุณพ่อครับ ขอบคุณมากครับ ผมจะทำให้ฟาริดามีความสุขไปตลอดชีวิตครับ ในวินาทีนั้น ฉันก็น้ำตาไหลออกมาค่ะมันเป็นเส้นทางที่ยาวนานและยากลำบาก แต่ในที่สุดฉันก็ได้รับการยอมรับจากพ่อค่ะ ก่อนที่พ่อจะเดินทางกลับซาอุดีอาระเบีย ท่านได้พูดเป็นครั้งสุดท้ายว่า ฟาริดา ผู้ชายที่ลูกเลือกดูเหมือนจะเป็นคนดีจริงๆนะ และประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทยก็ดูเหมือนจะเป็นที่ดีกว่าที่คิดไว้ พ่อคะ แต่อย่าลืมรากเหง้าของตัวเองนะ ลูกยังเป็นลูกสาวของซาอุดีอาระเบียอยู่ ค่ะพ่อ หนูจะไม่มีวันลืมเด็ดขาดค่ะ หลังจากที่พ่อกลับไป อาทิตย์กับฉันก็กลายเป็นคนรักกันอย่างเป็นทางการค่ะและ6 เดือนต่อมา เราก็จัดงานแต่งงานเล็กๆขึ้นที่ประเทศไทยค่ะในวันแต่งงาน พ่อแม่ของอาทิตย์พูดกับฉันว่า ฟารีดา ตอนนี้หนูก็เป็นครอบครัวของเราแล้วนะถ้ามีเรื่องอะไรลำบากใจ บอกได้ทุกเมื่อเลยนะลูก คุณแม่ คุณพ่อคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากดูแลอาทิตย์ของเราด้วยนะ เขาค่อนข้างจะซุ่มซ่ามหน่อย คำพูดของแม่อาทิตย์ทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาค่ะ ชีวิตแต่งงานที่ประเทศไทยมีความสุขมากค่ะเวลาที่ฉันทำอาหารซาอุดีอาระเบียให้ทาน อาทิตย์ก็จะบอกว่าอร่อยเสมอ และฉันก็ได้เรียนรู้วิธีทำต้มยำกุ้งค่ะ ที่รัก วันนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ อาหารไทยหรืออาหารซาอุดีอาระเบียดีคะ ทั้งสองอย่างเลย การสนทนาเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันค่ะ1 ปีต่อมา ตามสัญญา ฉันได้ไปเยี่ยมครอบครัวที่ซาอุดีอาระเบีย และทุกคนก็ประหลาดใจมากค่ะ ฟารีดา ดูมีความสุขจังเลยนะ ค่ะแม่ หนูมีความสุขมากจริงๆ ลูกเขยชาวไทยคนนั้นก็เป็นคนดีจริงๆนะ เขาดูแลฟาริดาของเราดีมากเลย อาทิตย์ก็ปรับตัวเข้ากับที่ซาอุดีอาระเบียได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะเขาเรียนรู้คำทักทายเป็นภาษาอาหรับและพยายามรักษามารยาทท้องถิ่นค่ะ อาทิตย์ ขอบคุณมากนะ ครอบครัวของฉันชอบเธอมากเลย แน่นอนสิครับ เพราะเป็นครอบครัวของฟาริดานี่ครับ ปัจจุบันนี้ฉันเรียนจบปริญญาโทที่ประเทศไทยและทำงานอยู่ที่ศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย ตะวันออกกลางค่ะฉันกำลังทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมสองวัฒนธรรม ซึ่งเป็นความฝันของฉันค่ะและเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวดีมากๆเลยค่ะ ฉันตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้วค่ะ ที่รัก ลูกของเรา เราจะสอนทั้งภาษาไทยและภาษาอาหรับเลยนะ ถ้ารวมภาษาอังกฤษด้วยก็จะเป็น3ภาษาเลย ลูกของเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างองอาจ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกและที่สำคัญที่สุด เราจะเลี้ยงดูเขาให้สามารถมีความฝันได้อย่างอิสระ ตอนนี้ฉันมาอยู่ที่ประเทศไทยได้2 ปีกว่าแล้วค่ะบางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากและเหนื่อยล้า แต่ฉันไม่เคยเสียใจเลยสักครั้งค่ะฉันมักจะถามอาทิตย์บ่อยๆว่า ที่รัก ตอนที่เห็นฉันครั้งแรกรู้สึกอย่างไรคะ แววตาในฮิญาบมันดูเศร้ามากเลยครับ ผมเลยอยากจะช่วยให้ได้ แค่นั้นเหรอคะ ไม่ใช่ครับ ผมรู้สึกได้ว่าฟาริดาเป็นคนที่เข้มแข็งมากครับ การที่ไม่ยอมทิ้งความฝันแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากแบบนั้น มันเท่มากเลยครับ ทุกครั้งที่ได้สนทนากันแบบนี้ ฉันก็คิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้วที่มาประเทศไทยค่ะ ตอนนี้ ในที่ใดที่หนึ่งของโลก ก็คงจะมีผู้หญิงที่มีความฝันเหมือนกับฉันอยู่ค่ะผู้หญิงที่ถูกกดขี่และโหยหาอิสรภาพ ฉันอยากจะบอกกับพวกเธอว่า อย่าทิ้งความฝัน และประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริงได้ค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่งจริงๆค่ะประเทศที่พัฒนามาได้อย่างต่อเนื่อง ประเทศที่ผู้หญิงสามารถมีความฝันได้อย่างอิสระ และประเทศที่สามารถสร้างความสุขร่วมกับคนที่รักได้ค่ะและที่สำคัญที่สุด ผู้ชายไทยพิเศษจริงๆค่ะมีคนอย่างอาทิตย์ที่เคารพผู้หญิง มีความรับผิดชอบ และมีความยุติธรรมอยู่มากมายค่ะ และยังมีความทุ่มเทที่จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่รักด้วยค่ะ ฟารีดา ถ้าให้พูดถึงประเทศไทยในคำเดียวแล้วก็ คือ ความหวังค่ะประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้ความหวังกับฉันค่ะและเป็นประเทศที่สอนให้ฉันรู้จักความรักค่ะฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นกำลังใจให้กับใครบางคนนะคะ และหวังว่าจะมีผู้คนอีกมากมายได้รู้จักว่าประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทยนั้นสวยงามเพียงใดค่ะ สิ่งที่ผู้หญิงที่หนีออกมาจากซาอุดีอาระเบียได้ค้นพบที่ประเทศไทยไม่ใช่แค่ความรักเท่านั้นค่ะแต่ยังได้พบกับอิสรภาพ ความฝัน ความหวัง และความสุขที่แท้จริงค่ะและทั้งหมดนั้นเป็นไปได้เพราะประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทยและผู้ชายไทยที่ยอดเยี่ยมอย่างอาทิตย์ค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวที่น่าประทับใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะคะกำลังใจของทุกคนสามารถส่งต่อความหวังไปให้ผู้คนอีกมากมายได้ค่ะ และถ้าคุณมีเรื่องราวความรักที่พิเศษเป็นของตัวเอง ก็มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ สุดท้ายนี้ ขอพูดกับผู้สูงอายุที่กำลังดูวิดีโอนี้สักครู่นะคะ คุณแม่สามีของดิฉันก็กังวลเรื่องสุขภาพหลังมาก เมื่ออายุมากขึ้นค่ะแต่เมื่อเร็วๆนี้ท่านได้ลองใช้เข็มขัดพยุงหลังแล้วก็พอใจมาก เลยค่ะท่านบอกว่ามันช่วยลดภาระที่หลังในชีวิตประจำวันได้มาก เลยค่ะดูเหมือนจะเป็นของที่จำเป็นสำหรับวัยเกษียณที่มีสุขภาพดีเลยนะคะ สามารถดูข้อมูล เพิ่มเติมได้ในช่องคำอธิบายนะคะ อีกครั้งนะคะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดปุ่มไลค์ และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ในอนาคตจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกมากมายค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ